โอเคเราจะใส่พริกไปกะละมังละโลค่ะ
จ้ะ
ปลาสองโลพริกโล
อืม
แล้วก็ อืม จะได้เด็กๆจะได้ใส่ทีมตากงตากล้องนักดนตรีจะได้มีเรี่ยวมีแรงอาจารย์กบ
จ้ะ
อาจารย์กบ จับพริกป่นแล้วไปแปะตาเดี๋ยวเธอมึง
อืม
มีเหลือง
โอ้โห
นี่ค่ะ พอแล้วลูกปิดแก๊สเลยลูกปิดเลย อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ
ค่ะ
ใส่ไปอย่างละสองกะละมังละสองทัพพีก่อนเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน
จ้ะ
แล้วค่อยเติมเอา
จ้ะ
น้ำมะขามเปียก โอเค โอจช ย่อมาจากอาจารย์ชู
<laughs> อายุโนะคะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะอายิโนโมโตะถ้วยแดงค่ะ
อืม
หนึ่ง สอง สามช้อนค่ะ
ค่ะ
อืม สามช้อนนะฮะ
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยปิ๊บ อ่ะเราจะกรองนี่ใส่เลยนะฮะนี่คือน้ำปลาร้าที่เราต้มแล้ว
จ้ะ อืม
แล้วก็ นี่เลย
อืม
นัวหนูนุ่นนัวหนัว อืม ก็เดี๋ยวปลามันจะฟูอีกค่ะ
จ้ะ
ปลาจะฟูใส่ไปกี่ ถ้วยกระบวยก่อน
กระบวยจ้ะอืม
เดี๋ยวปลามันจะฟูค่ะมันจะอืดขึ้นมาอีก เวลาละลายมันจะมันจะยังไง หนูยกถังขยะมาลูก ยกมาเลย โอเคมาทำต่อนะฮะ เอ่อทำน้ำพริกปลาป่นค่ะ ต้มหลนปลาร้าจ้ะพี่ เพื่อนบ้าน สาม สี่มันมีเนื้อปลาลงไปด้วยมันคงอย่างนัวเลยอะ
จ้ะ เข้มข้นมากเลยโอ้ยบรรยากาศ
เดี๋ยวเราจะปรุง
น้ำลายแตก
ปรุงก่อนนะฮะทุกคน พริกปลาป่นฉันก็มีเด้อใน Shopee น่ะ มีขายเป็นกระปุกกระปุกละ แบบนี้แหละทำแบบนี้เวลาไปละลายฉันทำปรุงสำเร็จรูปแล้วแต่ว่าเวลาจะกินเปียกก็ไปใส่น้ำร้อนหรือไปต้มไปเอาปลาร้าใส่ไปอะไรเงี้ยค่ะ ปลาร้าขวดก็เราก็มีปลาร้าสุนารีเราก็มีขายโอเค เดี๋ยวเราจะคนดูก่อนเด้อ อืมยังไม่พอเราเราหน้าปลาร้าเราแบ่งนิดนึง เห็นไหมฮะ น้ำปลาร้าคิดว่าโชคไม่โชคนะแข็งอยู่
ว่าปลาเรามันฟูมากเลย
ใช่เนื้อปลามันจะฟูค่ะ
เนื้อปลาร้อน
ปลาสองโลนะกิ๊กมันจะจัดจ้านพอดี เติมนะคะ ถ้าเค็มถ้ามันเค็มมันมันถึงปลาร้าเกินไปแล้วก็เอาน้ำอุ่นเติมจ้ะ
ๆจ้ะ
ง่ายๆ อ่ะลำไอ้เพนยก ยกกระทะที่ลูกยกกระทะมาช่วย โอเค